เต็ป เดิมนะครับ เก็บมีด วิ่ง โดด โยนกระเป๋าชักปืนแล้วยิงเลย ชักปืนแล้วยิงเลย ชักปืนแล้วยิง ชักปืนแล้วยิงชักปืนแล้วยิง สวยครับ ใครมาช่วย ช่วยก็ยิง ช่วยยิง อุ้ยโอ้โห สะไหนเหรอ โอ้ยเจ็บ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  อ้าว อ๋อเอาหมด เอ โอ้โห ก็อย่างว่าแหละนะครับ มันจะไปสู้สไนได้ยังไงล่ะระยะไกลบ้าหรือเปล่า เข้าโซน เข้าซ้ายเข้าซ้าย ใส่ว่าที่บอทีมเหมือนกัน ไม่เกี่ยว ถ้าระยะใกล้นี้ไม่ต้องขึ้นสโคปก็เล็งโอ้ต้องก็ต้องขึ้นอยู่ดี ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นยิงเลย โอ้ย ขึ้นหน่อยก็ดีมองไม่เห็น โอ้ย ชุบหน่อยหมอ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 เร็วเร็วเร็ว สวยครับหมอ สวยยืดใจได้แล้ว สวย โอ้ อยู่ไหนกันไม่รู้ยิงไปก่อน ตายหมดยัง เรียบร้อย แต่มันหนี โอ้โหติดหินล้วนๆเลยครับผม ยิงเป็นหนังไทยเลย อ้าวโดนสแกน สแกนแล้วไง โอ้ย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  ขบหลุดพอดีเลยโอ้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 ย มาอีกไหมมาอีกไหม ว่าจะไปปีสองไม่ไปแล้ว เคลียร์ปีหนึ่งเลยแล้วกัน อ่ะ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 จะโดนไหม
Allied troops neutralizing objective Bravo two.
ลุก โอ้โหยิงไม่ทัน โอ้ โอ้โห โอ้ระเบิด ถอยก่อน ลุก
Objective Bravo two secured.
บีหนึ่งเคลียร์เร็วบีสองได้แล้ว โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหเยอะเกินเดี๋ยวไม่ใช่ข้างล่างบน เล็งไม่ถูกเลยเมื่อกี้ ไม่นะ บีสอง บีหนึ่งอุตส่าห์ได้เอาโถเอ้ย บีสองพลาดซะแล้ว โอ้ยตกใจ อุตส่าห์ได้ยินเสียงวิ่งแล้วนะ ชุบหน่อยหมอ
Allied troops engaging at Objective Bravo two.
Strategic beacon ready to deploy. Artillery barrage ready.
อื้อหือกระสุนหมด ก็อยากจะชุบลงแล้วแป๊บนึงเพื่อนชุบไม่ได้
We still have plenty of troops. Keep attacking. Beat them.
มาแล้วใช่นะเสียงวิ่งเพียบเลย อยู่โคตรไกลเลย ชิบหายแล้ว เลือดไม่พอใช้จ่าย ขออนุญาตหลบมุมแป๊บ โอ้ยล้มเยอะเกิน ลุก โอ้ จากตรงนี้ไปสู่ตรงนู้นเลยเหรอ แบบหนึ่ง ก็เยอะเกิน
Time to wipe Havoc out once and for all.
โอ้ อัดแน่น แมงมุมไล่ โอ้โหโอเคไล่ก็ไล่ โอ้กระสุนหมด ก็อยากจะรีดเฮลอยู่แป๊บนึง นี่ก็ขยันมาเกิดที่เดิมมุมเดิม อยู่บนตึกลงไปอุ้ย อุ้ย ลุกลุกลุก ลุก โอ้โหหันไปทีล่วงอีกแล้วเหรอ ล่วงเร็วไปไหม
Quiet! I'll fix you up in no time. The pain means you're still alive.
โอ้ยทางไหนแล้วเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ย มีหมอไหม
Get me up!
เจอครับหมอ
I mean it.
ได้ปุ๊บเข้าเลย เข้าข้างในเลยแล้วกัน ระยะใกล้ โอ้โหข้างในผมระยะดีกว่า อื้อหือยิงไม่โดน
Eighty percent of our troops remain.
เพื่อนต่างเกิดดีมากตรงนี้
Push.
เกิดตรงนี้
Quiet! I'll fix you up in no time.
เอาปะโอ้ย
Stop complaining!
โอ้ยเฮ้ยติดรอผิดทาง เฮ้ย ไม่รู้จะยิงตรงไหนแล้วครับ ตายนะขอเกิดหน่อย สวย โดนช็อตโดนช็อต ขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาโอ้โหแม่งเยอะเกิน ยิงไม่ทันก็อย่างเงี้ยแห่กันมา โอ้ยโอ้ยจากไหน
Roger that. Artillery barrage incoming.
Quiet! I'll fix you up in no time.
อือหือแม่งหมอบพอดี โอ้ยมันดันสายเร็วจังวะ เฮ้ยเฮ้ยรถรถรถ มีรถ ไม่มีใครเล่นรถเลย
Allied troops launching an assault on objective Charlie.
หลบเว้ยหลบเว้ยโอ้โหเต็มหน้า ตีเกิดพอดีไง สวยงาม ตามท้องเรื่อง
Artillery barrage ready.
โอ้โห แหม
Our strength is high. Break enemy lines with full force. Roger that. Artillery barrage incoming.
Quiet! I'll fix you up in no time.
ไปสโมโคตรไกล โอ้ย โอ้ยแม่งเยอะจังอะ
Guided missile ready.
โอ้โห โอ้โห ไม่น่ายิงขาตายเลยจันโอ้โหคนละทางด้วย เอาไงดีวะ
Artillery barrage ready.
เอาแม่งเลยแล้วกัน
Requesting missile strike! Coordinates set!
Guided missiles launched.
Don't panic! Today is not
Enemy objective marked. Regroup and take it down.
เออเคลียร์ให้หมด
Barrage ready.
โอ้ย เออยึดไปยึดไป เอาไปข้างใน อย่าดื้ออะไรขนาดนั้น โอ้มาสิ เอาเหรอ เอา นึกว่าเพื่อน
Critical objective.
โอเคยังได้ ต่อเลยบุกต่อบุกต่อ
Make havoc pay for every life they've
ขี่แม่งตึงไว้ฝั่งนู้น ขออนุญาตลงรถนะครับ อยู่ไหนบ้างแล้วเนี่ย
To regroup. We must capture the new sector.
เออแล้วรถรถระเบิด โอ้โหมาเดี๋ยวกูยิงนะ
Allied troops launching an assault on objective Delta one.
You lucky ducky. Be careful next time.
โอ้โหปูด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 โอ้โหโดนเต็มเต็ม โอ้ยชุบหน่อยหมออยู่ไหน ไอเรานี่แหละหมอ หมอ
I need aid!
ชุบที หมอ
Get a medic here now!
หมอจุบหน่อย ไม่ทันแล้วหมอมันมาแล้วโอ้ย โอ้โห ยกศพผมบอกกูโดนตัวใกล้ๆอยู่
We have taken objective Delta two. Objective Delta two is under attack.
เกิดปีสองเลยแล้วกัน ปีน ปีนยังไงล่ะ โอ้ย อยู่ตรงไหนโอ้ยหลังๆ เล่นแบบขาตายนี่ไม่ดีเลย โอ้ยลงมาก็โดนเลยล่ะ โอ้โห มันสร้างบังเกอร์เลย ทีหนึ่งได้แล้วต้องเอาดีสองต่อ โอ้โห ไอ้เวร โอ้ยจากไหนข้างบน
Today is the day we put an end to Havoc's ideas of
โอเค ยังได้ยังได้ หลังๆเริ่มมั่วแล้วเออ พาผมไปส่งทีครับ
Attack! Keep them out! They've nowhere else to run. Final push.
ได้เมื่อไหร่เจ็ดพัน
Victory in sight. They can't hold much longer.
จะวัดกับพี่แล้วเนาะระยะกลางกับใกล้พี่เอาได้นะ แค่ระยะไกลพี่สู้ไม่ได้เท่านั้นเอง โอ้ยติด เอาผมก็ตามมันมา
This is their last line of defense. Strategic beacon deployed.
โอ้ยยิงตรงๆโดนทางขวา
One objective left.
โอ้เกิดหลังกันหมดเลยเหรอ
You're almost there. Capture the last sector. We're going to win this.
Artillery barrage ready.
โอ้ยจากไหนเนี่ยวิ่งมากันเนี่ย โอ้ ให้เราก็นึกว่ากระสุนด้านหลังนู้น มั่วไปหมด
Strategic beacon ready to deploy.
ไม่ไหวแล้ว สักหน่อยแล้วกัน
Roger that. Artillery barrage incoming.
เอาเหรอ
Strategic beacon deployed.
Get up and fight back!
Copy. Vehicle drop to designated location. One objective left. You're almost there. fifty percent Allied troop force left. We must pick up the pace.
อะไรเรา รู้ได้ไงว่ากูอยู่ตรงนี้ ผมจะเก่งเกินไปแล้ว
Now it's my turn! Ooh, dragonflies are fighting!
โอ้ยไม่โดนเองฉันโง่เอง
The pain means you're still alive!
One objective left. You're almost there.
โอ้โหยังโดนอีกนะ สาแอบไปอยู่นี่ ยังจะโดน อาร์ พี จี อีกเหรอ
They've nowhere else to run. Final push.
เออญาติอยู่ลุมมุมเลย โอ้ยยังโดนอ่ะ
Victory in sight. They can't hold much longer.
ยังโดน เป็นยังโอมแล้วเนี่ย ขออนุญาตเกิด มาอยู่กับที่เราวิ่งไล่แล้ว อุ้ยแย่ หนีไม่ทัน ต้องชนะสิวะ เมื่อกี้ก็แบบนี้เลย โป๊ะโอ้โหเกิดมาล่วง เกิดมาล้ม
Strategic beacon deployed.
อือหือ รีบเกิดรีบเกิดรีบเกิดเดี๋ยวมันลงใส่กระบาล ปัก โอ้โห แตกอย่างรวดเร็ว
Capture the last sector. We're going to win this.
โอ้ย เมียนติหนีอีก
Roger that. Artillery barrage incoming. Victory in sight. They can't hold much longer. High threat enemy units marked. Eliminate them at all costs. High threat enemy target neutralized. Continue the fight. We have an urgent situation. Take this sector now.
เฮ้ย กด F ไม่เข้า อะไรอ่ะ โอ้ย นิดเดียวเอง จะขโมยรถได้อยู่แล้ว
Capture the last sector. We're going to win this.
โอ้ยไม่น่าข้ามแต่มันชุบเลย โอ้ยมีนิวเคลียร์แล้ววัวใส่นิวเคลียร์ไปหมดแล้ว
Victory in sight. They can't hold much longer. Strategic beacon deployed. Roger that. Artillery barrage incoming. Guided missiles launched. One objective left.
โอ้ย จะเอาอะไรไปสู้แล้วเนี่ย
Copy.
แบะ
The enemy's defense was stronger than expected.
อีกแล้ว
Failed to break through enemy defense.
สองตาแล้ว อย่างนี้ เลย
Fall back.
ฮึ ทั้งชุบทั้งยิง